พระฤาษีตาไฟ หมอผีทนง พระฤาษีตาไฟ เป็นพระฤาษีที่มีความเคร่งขรึมและดุดันอยู่ในตัว ท่านมีความสามารถเพ่งสมาธิให้เกิดไฟลุกไหม้ได้อย่างน่าตกตะลึง แถมยังมีญาณหยั่งรู้เพราะดวงตาที่สาม มองไปที่ผู้ใด ก็จะเห็นเคราะห์ภัยต่างๆของผู้นั้นได้ ราวกับเป็นนักทำนายอนาคต ในบางตำนาน ตาไฟของฤาษี ก็คือดวงตาที่สามที่ฤาษีตาไฟได้ตบะบำเพ็ญเพียรจนแกร่งกล้า เกิดเป็นดวงตาที่สามที่มีอิทธิฤทธิ์มากล้น เพราะเมื่อดวงตาไฟเปิดออกจ้องมองไปที่สิ่งใด ก็จะบังเกิดไฟเผาผลาญสิ่งนั้นจนเป็นจุณได้ ย้อนเรื่องราวกลับไปเมื่อครั้งที่พระฤาษีบำเพ็ญเพียรจนเข้มขลัง และบังเกิดดวงตาที่สามขึ้นมาที่หน้าผาก ดวงตาที่สามที่ลืมขึ้นนั้นจ้องมองไปที่สิ่งของบางอย่างในห้อง เพียงไม่นาน ก็เกิดไฟลุกไหม้สิ่งของนั้นขึ้น รอยยิ้มผุดขึ้นที่ใบหน้าของฤาษีตาไฟ เมื่อรู้ว่าตัวเองได้ดวงตาที่สามมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ง่ายเลยที่จะครอบครองดวงตาที่สามหรือดวงตาไฟนี้ให้อยู่กับตนเองไปได้ตลอด เหล่าฤาษีตนอื่นและพวกมีวิชาอาคมรับรู้ได้ในทันทีว่า มีดวงตาที่สามซึ่งพลังแกร่งกล้ากำเนิดขึ้นแล้ว ทำให้ต้องการที่จะมาแย่งชิงดวงตานี้ไปจากฤาษีตาไฟนั่นเอง หมอผีทนง เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลและภูเขามาจากถิ่นที่ไกล และคนละทิศละทางกับที่ฤาษีตาไฟอยู่ และเมื่อตามหาฤาษีตาไฟจนเจอแล้วก็ได้มีการประจันหน้ากันเกิดขึ้น ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ามาถึงที่นี่เพียงเพราะอยากจะให้ข้าเปิดดวงตาที่สามให้เจ้าได้เห็น ท่านพูดถูกเพราะไม่ต้องเห็นข้าก็สัมผัสได้ว่ามันวิเศษเหลือเกินและพลังฤทธิ์อาคมที่ท่านถือครองมันช่างแกร่งกล้าเข้มขลังกว่าที่ข้าคาดเอาไว้ เจ้ายังหนุ่มยังแน่น อย่าได้คิดเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เลย ถ้าอยากจะถึงที่ตายก็ควรกลับไปในที่ที่เจ้าจากมาดีกว่าจะกลายมาเป็นจุนในที่ห่างไกลเช่นนี้ ไม่คิดเลยว่าแค่เพราะท่านบำเพ็ญเพียรตนได้ดวงตาที่สามมาแล้วจะอวดดีเช่นนี้ ข้าไม่ได้อวดดีแต่ข้าพูดในสิ่งที่ข้ามีอยู่แล้ว ถ้ารับไม่ได้แล้วอยากมีเหมือนข้าเจ้าก็ต้องทำในสิ่งที่ข้าทำไม่ใช่คิดจะมาแย่งชิงไปจากผู้อื่นเช่นนี้ พูดมากซะจริง ไม่เคยเห็นว่าฤาษีตนไหนจะพูดมากและอวดดีเช่นนี้ หมอผีทนงพูดจาเสียงดังก้อง ก่อนจะพนมมือขึ้นท่องคาถาและเรียกเอาสัตว์อาคมของตัวเองออกมา นั่นก็คือ ควายธนูเผือกและควายธนูทอง ควายธนูทั้งสองตัวใหญ่น่าเกรงกลัว ยืนรอคำสั่งของหมอผีทนงอย่างใจจดใจจ่อ ก่อนที่หมอผีทนงจะสั่งให้เข้าไปหาฤาษีตาไฟ ควายธนูทั้งสองวิ่งตรงเข้าไปหาฤาษีตาไฟตามคำสั่ง แต่ไม่ทันที่จะถึงไหน ดวงตาที่สามที่เปิดขึ้นของท่านฤาษี ได้จ้องมองไปที่ควายธนู ก็เกิดไฟลุกไหม้แผดเผาอย่างรวดเร็ว ควายธนูทั้งสองส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายหายไป กลายเป็นจุนอย่างที่ฤาษีตาไฟเคยกล่าวไว้ หมอผีทนงตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และพยายามที่จะหลบหนีจากการถูกมองด้วยดวงตาไฟของฤาษี หมอผีทนง เริ่มออกวิ่งและวนไปที่ด้านหลังของฤาษีตาไฟ หยิบเอาผ้าอาคมขึ้นมาปลุกเสกก่อนจะพุ่งเข้าไปหาฤาษีตาไฟจากด้านหลัง แม้จะกำลังหันกลับไปแต่ก็ไม่ทัน หมอผีทนง เอาผ้าอาคมมาปิดที่ดวงตาที่สามของฤาษีตาไฟเอาไว้ได้ทัน ฤาษีตาไฟ พยายามดิ้นให้พ้นจากหมอผีทนงที่เข้ามารัดตัวเขา ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายหากยังคิดที่จะแย่งดวงตาไฟไปจากข้าเจ้าจะไม่มีวันได้กลับไปยังบ้านที่จากมาและต้องกลายเป็นเพียงแค่ธุลีในที่แห่งนี้ มาถึงขนาดนี้แล้วถ้าหากถอยก็อย่าเรียกข้าว่าหมอผีทนงเลยเว้ยตายเป็นตาย หมอผีทนงใช้ทั้งสองมือ รัดดึงผ้าอาคมที่ปิดดวงตาที่สามของฤาษีตาไฟไว้แน่น ฤาษีตาไฟ ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่คิดเลยว่าจะพลาดท่าให้กับหมอผีทนง ที่ไม่ได้มีวิชาอาคมหรือฤทธิ์แกร่งกล้าไปมากกว่าตนเองเลย แต่มัน ก็เป็นเพียงแค่การพลาดท่าเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะเมื่อตั้งสติคืนมาได้ ผ้าอาคมที่เคยทำให้เจ็บปวดก็ถูกแผดเผาอย่างรวดเร็ว ความร้อนที่เกิดจากไฟ ทำให้หมอผีทนงต้องรีบปล่อยมือออกจากผ้าอาคม และรีบถอยห่างออกมา ฤาษีตาไฟ รีบหันไปหาหมอผีทนง แต่หมอผีทนงก็วิ่งวนไปมาไม่หยุดนิ่ง เพราะการจะทำให้สิ่งใดไฟลุกได้ จะต้องใช้การเพ่งเล็งอยู่ชั่วครู่เหมือนกัน กว่าที่จะเกิดไฟทำลายขึ้น แต่ใช่ว่าพระฤาษีตาไฟ จะมีฤทธิ์แค่ดวงตาที่สามที่บำเพ็ญตบะได้มาเท่านั้น เจ้ามันไฟสูง ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร เพราะอย่างนั้นข้าคงไม่ต้องปราณีอะไรอีกแล้ว อารมณ์ของฤาษีตาไฟเปลี่ยนไป เมื่อเห็นว่าให้โอกาสกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง หมอผีทนงก็ไม่ยอมที่จะหนีหรือถอยไป ฤาษีตาไฟ จึงคิดที่จะจัดการสั่งสอนหมอผีทนงด้วยวิธีที่เด็ดขาด แม้ว่ามัน อาจจะพรากชีวิตของหมอผีทนงไป ฤาษีตาไฟก็เห็นว่ามันสมควรแล้ว หมอผีทนงเห็นว่า ดวงตาไฟของฤาษีแดงก่ำและลุกโชนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไฟสีแดงฉานบังเกิดขึ้น และเริ่มแผดเผาทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว และใกล้เคียงกับบริเวณที่หมอผีทนงวิ่งผ่านไป หมอผีทนง เริ่มหวาดหวั่นและเริ่มกลัวขึ้นมา เพราะอิทธิฤทธิ์ที่ฤาษีตาไฟเผยให้เห็น มันแกร่งมากกว่าที่หมอผีทนงมีอย่างชัดเจน หมอผีทนงเริ่มคิดได้แล้วว่า ตัวของเขาเองอาจจะไม่รอดณที่แห่งนี้ แต่ถ้าไม่ลองเสี่ยงลุยจนวินาทีสุดท้าย ก็อาจจะไม่รู้ผลลัพธ์ที่แท้จริง เพราะตั้งแต่ก่อนมา หมอผีทนงก็เตรียมใจเอาไว้แล้ว คุ้มเหลือเกินที่ได้สู้กับท่าน หมอผีทนงหยุดนิ่งชั่วครู่ และวิ่งพุ่งตรงๆเข้าไปหาฤาษีตาไฟ แสงสีแดงบางอย่าง ค่อยๆลุกที่ร่างกายของหมอผีทนง และลุกลามไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว ร่างของหมอผีทนง กำลังถูกไฟแผดเผา ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีคำพูดขอความช่วยเหลือ ไม่ทันทีที่จะได้วิ่งเข้าไปใกล้เพียงคืบ ร่างของหมอผีทนง ก็เหลือเพียงแค่เถ้าธุลี ที่ร่วงหล่นลงเป็นกองต่อหน้าของฤาษีตาไฟ ข้านับถือในความพยายามของเจ้า แม้จะมีน้ำโห แต่ฤาษีตาไฟ ก็รู้สึกนับถือในความพยายามและความกล้าของหมอผีทนง ที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ และรู้ตัวดีว่าถึงแม้จะสู้ไม่ได้ก็สู้จนสุดใจ ราวกับว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไม่ได้ทำตามสิ่งที่ใจต้องการ แล้วความตายมาพรากเอาชีวิตไปซะมากกว่า ฤาษีตาไฟ กอบโกยเอาเท่าธุลีของหมอผีทนงขึ้นมา ก่อนจะนำไปโปรยที่บริเวณหน้าผาบนยอดเขาสูง ถือเป็นการให้เกียรติต่อกัน และเป็นการกระทำที่ฤาษีตาไฟ ไม่เคยแม้แต่จะมอบให้กับใคร แต่ด้วยความกล้าและความมุ่งมั่นของหมอผีทนง ได้สั่งสอนให้ฤาษีตาไฟ ตระหนักถึงบางสิ่ง เพราะที่กระทำไป แม้จะเป็นการป้องกันตัวแต่ก็อาจจะโหดร้ายกับหมอผีทนงมากไป นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ฤาษีตาไฟ คิดจะหลีกหนีหลบไปบำเพ็ญเพียรตน ในที่ที่ไม่มีใครรับรู้อีกครั้ง เพื่อควบคุมดวงตาที่สาม และรู้จักใช้มันให้อย่างถูกวิธี ในวันข้างหน้าอาจมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เมื่อถึงเวลานั้นฤาษีตาไฟ ก็หวังว่าตนเองจะหาทางออกได้ดีมากกว่าที่จะต้องมาห้ำหั่นกันจนถึงแก่ความตาย แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่า พ่อปู่ฤาษีตาไฟนั้นมีจริง มีใครเชื่อและนับถือพ่อปู่ฤาษีตาไฟอยู่บ้าง มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอให้อิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่ฤาษีตาไฟ ปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขกันทั่วทุกคนนะครับ สาธุ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูต่อ Comment ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีคนรับชมเยอะ ทางเรา จะทำภาคต่อให้รับชมครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ